สวัสดีครับ วันนี้ต้นน้ำกินส้มฝรั่ง เหมือนส้มโอ
ฮะ หอมหอมไหมลูก
มันหอมครับ อันนี้หอม หอมมากนี่ดมอยู่นั่นแหละ
หอมจัง
เออ หอมไหม
หอมหอมหอม
เออ <laughs> ทำเสียงดมขึ้นกันเอาดิ เออ ไข่ซ้อนลาวกันนะ
หอมไหมลูก
วันนี้ต้นน้ำไปเที่ยวไหนนะ
ไปไหนมาลูก
ไปไหนมานะ ฮะเอาไม่ตอบไม่ตอบได้กล้องเล่นแหละตอบ
หอมมองอยู่
<laughs> ใส่ต้องทำตัวตั้นกันนะ
ลูกไปทะเลมาใช่ไหมลูก
<laughs>
ใครพาน้องไปลูก เดี๋ยวหน้าเลอะหมดเลยลูก
เบล
เปรี้ยว
เบล
เปรี้ยว เปรี้ยวอ่ะลูก
ยืนซี่ยืนตรง
เปรี้ยวไหมลูก เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
กัดอย่ากัด
เปรี้ยว
มันตรงมันเปลือกมัน
เปรี้ยวไหมลูก
ส้มนี่จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยครับ
ทำตาปิ๊งปิ๊ง ทำตาปิ๊งปิ๊งลูก
นึกถึงส้มโออะแต่เปลือกเหลืองๆอะ
เอ้า
อ้าวติดมาแล้ว
ติดปากเลย
<laughs> เออ
เปรี้ยวไหม
ต้นน้ำอายุเท่าไหร่แล้วนะวันนี้วันที่25ใช่ไหมครับ
1 ขวบครับ
ก็ 1 ขวบ
คร
1 ขัวบ2
บ
เดือนกับอีก25 วัน
เอา
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
หอมไหมลูก หอมจัง
<laughs> บื้อ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ
เอ
เป็นประชา
จะ
ประไทยของไทยทุก
ตัว
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้ง
ม่วง
ด้วยไทยล้วน
มา
หลักสมา
กิโน
ไทยนี่รักษา
โน
แต่ถึงลบไม่ ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคม คม คม
ไหนจบเร็วให้จบเร็ว
คีสละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัย
อยู่
เย้พลาดไป2 คำนะไม่เอานะปาก
ดีใจ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ
อีกรอบเหรอ
ดีใจ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อ
ใจ
เป็นประชา
จะ
ประไทยของไทยทุก
ดวง
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้ง
ม่วง
ด้วยไทยล้วน ด้วยไทยล้วน
โออา
โอ้ยลูก
ไม่กินแล้วมา โอ้กินตุ้มอ้วก เออ พอแล้วไม่ต้องกินแล้วนะพอแล้วบายบายครับผม
ไม่